นะครับทั้งชลบุรีทั้งระยองนะครับอยู่นี่เลยนะครับ
ครับผมชลบุรีแล้วก็ระยองนะครับ
เป็นคนบางทีกันเลยนะครับวันนี้
สุดยอดเลยนะฮะชลบุรีแล้วก็ระยองนะฮะ
งงเหรอครับ เสียงวัยรุ่นฮ่องกงหน่อยฮะ หรือว่าเรือนจำบางขวางนั่นเองนะครับ
ชลบุรีระยองนะฮะ
รุ่นบางขวางด้วย
ระนอง
สวัสดีครับ
ยะลองยะลายะลามาลายา
ยะยา มะลิลา
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าทาเกะนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไหนว่า
ใครพิมพ์มาแล้วอ๋อทำงานอยู่เสร็จแล้ว
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่กูต้องอ๋อ้
โอ
คอมในคอมอีกทีนึง <laughs> เขียนโค้ดอะไรเนี่ย
เปิดดูเลย
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยอะกด E เพื่ออ่านโอ้
โอ้โห
โห
เดี๋ยวขึ้นซับให้นะครับ
เดี๋ยวผมขึ้นซับให้นะทุกคนแล้วกูก็มานั่งแปลเองก่อนเดี๋ยวแปลเอามันไม่งั้นหาเรื่องให้กูตัดต่อยอะ
อืม
อาซาฮิคาวะ
อ่ะ
หนุ่มญี่ปุ่นได้เจอ ร่างของเขาถูกตัดครึ่งฮะ
ใกล้กับ สถานี อ่ะ
Found with his body วะ กูไม่เข้าใจเจอร่างตัวเองเหรอหรืออะไร
พบว่าร่างตัวเองถูกตัดแบ่งครึ่งใกล้กับสถานี ในเมือง
ในเมืองอาชาชิกาวะซิตี้นะฮะ ในตอนที่กำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม Baffle คืออะไรวะ เดี๋ยวขึ้นซับให้นะฮะ <laughs> The police The crime scene was discovered by passerby who heard strange noise last Friday ก็เหมือนว่ามีเสียงแปลกๆ มีคนได้ยินเสียงแปลกๆนะเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
วันศุกร์ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
เหยื่อเห็น the เหยื่อ look like อ๋อเหยื่อเหมือนผู้ชาย ที่ถูก ตัดโดยขวานเหรอ was chopped by axe
ถูกฟันด้วยขวานและเลือด
แล้วก็เลือด
อยู่ทุกที่
อยู่ทุกที่เลยโหสัตว์
นี่คือเป็นข่าว
โอ้โหมาอ่านต่อ ตำรวจซีลนะคือตำรวจ ซีลนี่คือแมวน้ำนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ The scenes แล้วก็ สืบสวน <coughs> but they have no found any clue ไม่พบหลักฐานอะไรเลย
บัด
หรือว่า witnesses แปลว่าอะไรก็ช่างหัวมันนะฮะ ไม่เจอหลักฐานแล้วก็ไม่เจอ witnesses นั่นเองนะครับผม <laughs> They could
ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
some people have บางคนแนะนำ link to an urban legend of Take ทาเกะคืออะไรวะ
TEKE TEKE
TEKE TEKE
อโกตอ๋อชื่อผี
อ๋อชื่อผีอ๋ออาจจะเป็นผีบางคนเขาอาจจะคิด
ผีที่ถูกรถไฟชนและแบ่งร่างเป็นสองท่อน
ว่าเป็นผี
และตอนนี้ได้หลอก
Urban Legend
หลอน สถานีนี้ เธอ
เขา
เธออะไรนะ
เขาเคลื่อนที่โดย
เออ
dragging her upper body dragging นี่คือ
ลาก
ลากลากส่วนตัวบนส่วนบนของเธอ
ลาก ส่วนบน
ด้วยมือของเธอ making a take take sound อ๋อเสียงมันเป็นเสียงทาเกะทาเกะก็คือชื่อเขาเธอ อย่างวะทาเกะทาเกะทาเกะเยอะ and cut anyone แล้วก็ไปไล่ตัด
และ
ไล่หันทุกคน
ตัดทุกคนที่เห็น
ที่เห็น
ที่เห็นครึ่งบน
เธอครึ่ง
ด้วยเคียว
โอ้
หรือ
อ๋ออ่ะ single single คืออะไรไม่รู้แต่ไอ้สกิส อ่านว่าอะไรวะสกิ
ไซต์
อ๋อไซโอเค
Scythe. เคียว
แปลว่าเขียวนั่นเองนี่ก็ตามนะ แล้วก็ยังไงก็ตามตำรวจ ยังไม่ confirm นะผม
ยังไม่ confirm
this rumor and are still searching for truth ก็คือกำลังหาความจริงอยู่ They have asked the public to stay calm โอเค เขาบอกให้ประชาชนอยู่ในความเงียบนะผม
สงบ
เออ ในความสงบฮะ
ความเงียบเออ
Stay calm and alert แล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอเหรอ and report any suspicious activity แล้วก็ให้
ใช่
report เกิดการทำที่น่าสงสัย
หน่วยงาน
โอเค
มีบางหลัง
Delete article this urban legend target relate to present what is อะไรคือความจริง Residents of Akashitaba City are terrified debate debate นี่หารือเหรอ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ เออมันไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เหรอ อันนี้อะไร
มีปะ
get grocery
เตือน
grocery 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 แปลว่าอะไรปะ
แย่ละ
มามามาก็กูก็ translate ดิ รออะไร
เฮ้ย ไอหนังสือข้างๆคุ้นๆว่ะ ไอ้เหี้ย
อะไรวะกูมองไม่ชัดอะ อะไรวะ
ไอ้เหี้ยใช่เลย
เรื่องอะไรวะ
นางเอกอย่างนี้ ผีเสื้อปีกหัก
grocery แปลว่าร้านขายของชำ ไปทำไมร้านขายของชำวะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านซับด้วยดิ เมื่อกี้มันมีพูดอยู่ เรื่องอะไรวะ <laughs> เรื่องอะไรวะ
ตัว เราลองไป search Google ดู ผีเสื้อปีกหัก
โอเคนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะ <laughs> ถ้าขึ้นได้นะ โอเค โอ้เดี๋ยวก่อน Shopping list shopping list กูต้องเอา shopping list ไปด้วย เปิดมาเจอเลยแหม ปิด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 
แล้วเปิดถูกอันด้วยนะ
เปิดทุกอันซะด้วย
นมสอง
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันมะกอกหนึ่ง
หนึ่ง
ข้าวขาว instant ramen cereal tea bag snack dish soap โอเค
รีบมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับนิม
ขอเสียงผู้หญิงคนดี
เออเสียงนิมมันดังมาก เสียงรอบข้าง เฮ้ย อ๋อ เราเดินได้แล้ว
ร้านของชำไปทางไหนอะ
เออ นั่นดิ
ว่าขวา เพราะมันมีรถไฟ
เออ แน่จำจิ้มมะเขือเปราะ ไม่ใช่ <laughs> ตันไอ้เหี้ยเดินไม่ได้
ก็แพงล่องหน
อ๋อ วิ่งได้ โอ้โห มี stamina แล้วเราคนเรา
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย นั่นไงนั่นไงเจอละ แล้วนี่ร้านอะไรวะ
เป็นร้านของชำเหรอไม่ใช่สะดวกซื้อเหรอ อะไรอะ
แคนเดล่า
C
CPM
CPM ไม่ใช่ CPO นะ
เออ CPM
CPM
ไอ้เหี้ยแล้ว เพื่อนชายเหรอ
เฮ้ย
แล้วเปิด list รายการได้ไหมกูลืม
นมสองน้ำมันหนึ่ง ไม่รู้ เฮ้ย
โอ้โห อย่างซิ่งเลย
ตำรวจเสียงอย่างดัง
เฮ้ย <laughs> อิตาเซมาเซ
เด็กมาเซ
มาจ่ายเงินครับบริษัทกูไม่ได้เอาของเลย
เจ๊
เปิด list รายการไงวะ โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เจ๊
อืม
เจ๊เมื่อกี้ผมต้องหยิบอะไรบ้างนะ
ดมซอกคอเลย
เจ๊อุ้ย อ๋อเดินผ่านแล้วมาหยิบให้เลย
สแน็ค เดินผ่านแล้วจะขึ้นมั้ง
โอเคใช่
ไม่ใช่แปรงสีฟันเลย
กูก็เอาหน้าถูนะงั้น กูเอาหน้าถูเลย เอาหน้าถู เอาหน้าถู มีห้องน้ำด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยเลยเอาคุณ
เออเลยเอาคุณนะ
อืม เฮ้ย
นิมขึ้นห้องใช่ไหมโอ้ย
โอ้ย
Why you follow
夜にはおばあさんの話 が本 当になるのよ。
At night the old woman tale come true
逃げなさい、
Run young man
若者。
หนีไปซะไอ้หนุ่มน้อย
อยู่ดีก็มาตามตรู เอ้ยเลยเอามันใช่เลยเนี่ย โอเค เอาหน้าถูไป อันนี้หยิบได้จะหยิบ
は若い人よ。
คือเสียงสูงนี่มันขึ้นมาจิก
ไม่ฟัง
聞いたかしら。
เพดาน
ไอ้ฟังป้าคุยกัน
พูดเลย
TEKE TEKE の事件のこと。
いいえ、それは、
ไม่เคยค่ะ
TEKE TEK って都市伝説の話ですよね。
そうそう。あなた若いから知らないかもしれないけど、最近その話が現実になったのよ。恐ろしいことよ。
ええ、本当に？何があったんですか？
今夜、この街で彼女が現れたら二度と逃げられないわ。気をつけなさい、若い人よ。気をつけなさい。
はい、気をつけます。
อ๋อนี่เสียงสแกนนะ
เหมือนว่าเขาจะไม่ทำร้ายเด็กเอ้ยไม่ดิเขาจะไม่ทำร้ายคนแก่เหรอ ไอทาเกะทาเกะ
อาจจะ
ขออนุญาตนะครับ ขโมยของ
เอ้ย ไปละ
ใช่เหรอ เฮ้ยกูไปได้เลยวะเนี่ย
ไม่มี object ให้ดูด้วยไง
เออมันกดไอไม่ใช่กดอะไรได้ปะ กด back กด B ก็ไม่ใช่
แท็บอะ
tab เหรอ
ได้ไหม
เออว่ะอ้าว dish soap เออว่ะ2
เอ้ยเอ้ยแต่
milk กับ dish soap มันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยนี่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 
เออ
เฮ้ยเนี่ยโอ้โห
ลองเออนะ
ครบ ว่าแต่
และ
คุณพี่ไปไหน
ครบแล้ว
ครบแล้ว
จับเลย
อ้าวต้องหาแคชเชียร์อ๋อต้องหาคนเจ้าของร้านเพื่อจ่ายของ แล้วมันเดินมาไหนอะหลังร้านกูก็ไปบ่ได้
อุ้ยเอาได้เลยไหม อืม
<laughs> พี่ครับผมมาจ่ายของครับ
ใช่เลยระยะนี้
あら、あなた、ここで何をしてるの？
เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ขอโทษนะพอดี
มาทำอะไรที่นี่คะ
กูจะมาจ่ายค่าของอ่ะจะเอาไม้ตังอ่ะ
なるほど。
อ๋อโอเค
ちょっと待っていて、すぐに戻りますから、
รอแป๊บนะเดี๋ยวกลับไป
รอสักครู่นะคะ
戻ってお店でお待ちください。
ที่ห้องกลับไปที่ร้านเดี๋ยวนี้เลยโอเคเดี๋ยวกูกลับไป เฮ้ย สัตว์ใครมันแว้นอีกแล้วโอ้โห้
โอ ย
อรุณสวัสดิ์ครับ
แล้วเลือดใครเปิดอ่ะ
เปิดรถมาได้
เออ
กูเป็นคนที่ตกใจมากจะรถชนวิ่งหาเลย
โอ้รถชนวิ่งไปถู
<laughs> จะรถชนวิ่งใส่ซะเลย
รอใช่ไหม
เอ้ย คิดเงินคิดเงิน
こんばんは。合計金額は2750 円になります。
2,750 เยนครับ
ลอย ครับ
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
ป้าคนนั้นเป็นอะไรครับ ป้าเขาไม่ค่อยปกติ
ชอบเล่าเรื่องแปลกเหรอ เรื่องแปลกตอนกลางคืน
では、お釣りをお返しします。
นี่เงินทอนค่ะ
เงินทอนค่ะ
ขอบคุณ คือมึงเป็นพนักงานไงไม่ชอบอยู่หน้าร้านวะ
แล้ว แล้ว
แล้ว
รถชนนะ
แล้วรถชนนะ
อ่ะ
อ้าว ได้เสียงรถไฟ แต่กูออกจากร้านไม่ได้
ตามดิ
เจ๊
เข้าได้ไหม
ไม่ได้วะ
ไม่ได้ ห้องน้ำอ่ะ
กี้ไม่เสียง
อ้าวตอนแรกเปิดไว้
เออว่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
บัตรประชาชน
Return ticket
อ๋อตั๋วรถไฟ
เก็บไม่ได้ด้วยเก็บได้แค่อ่านเฉยๆเหรอ
โอเค อ่ะอ่านหน่อยปะ
ออกได้ยัง
ยิน รู้สึกเปิดเสียงนิ่มไหม ใครเคาะกระจกวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหลไม่ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเขาได้ยิน น้ำเสกปิดไว้ไง เสียงนิ่มดัง
อ๋อไม่เป็นไรปิดปิด
หัวสว่าง
เฮ้ยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
เสียงมันใครตีพุงเลย
เว้ยกูเปิดปิดประตู เออมีเสียงใครไปตีพุงอยู่ข้างนอกวะ
เปิด
ตอนนี้กูซ่อนน่าจะซ่อนในห้องน้ำปะตอนนี้กูน่าซ่อนในห้องน้ำ ต้องเปิดประตูปล่อยปะวะเนี่ย แต่กูมองไม่เห็นทางเดินอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วโอเค
โอเค นอกร้านมั้ง
ออกได้ยังวะเนี่ยออกไม่ได้วะ
เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่ทาเกะ
โอเคมาเปิดให้
โอ้ shift to run อ้าว
เปิด
อ๋อคือไม่ให้เรา run กลับบ้านนี่เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหสัตว์เอ้ยป่าแดดไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยพ่อ
โอ้โห
ใครจะไปวิ่งหนีท่านนะ
มึงให้กู run ทำไมวะ เฮ้ยนั่น โอ้มึงแดดขนาดนั้น
เด็ก
เออมันมีแดดมาด้านหลังไอ้เหี้ย stamina หมด เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
ไอ้สัส
เมียตกใจเหรอ
มึงว่า ไอ้เหี้ยไอ้สัสโอ้ยมึงขานกันวิ่งก็ไม่ช่วยเหี้ยอะไรแล้ว
ค่อนข้างเร็ว
โอเคเราไปเอาอีกแค่จบหนึ่งนะฮะก็คือเราต้องวิ่งกลับบ้านให้ทันนะฮะ รีบหยิบ
จะรับค่ะ
รีบหยิบรีบใจของ
いらっしゃいませ。
ป้าเข้ามาแล้วไอ้ป้ามาแล้ว มองหน้าหาเรื่อง เอาคุยไม่ได้ อ่ะต้องรอมันเดินตามมาเรื่อยๆอ่ะมา
ให้ตามสักพัก
วิ่งหนีก่อน เฮ้ย ดูดีตามไหมตามไหม
นี่ตามว่ามาดิมาข้างนอกดิ
ตามไหม ตามอ่ะ เออเดี๋ยวไม่ตามด้วยว่า อันแน่ แม่งรอกูเข้าร้าน
ครับ
ป้าบอกกูไม่คุยด้วยก็ได้ไอ้เวน
こんばんは。
こんばんは、
อ้าว
若い人よ。
แม่งไม่คุยกับกูจริงวะ
聞いたかしら。TEKE TEKE。
เดี๋ยวอะไรครบแล้วโอเคครั้งนี้เก็บไว้ฮะ
แล้ว
ป้า
เออตามป้า
เดี๋ยวดิป้าจะไปไหนวะ
หรือว่าป้าแกเป็นวะ
เออว่ะ ถ้าหันมาบูนี่กูกระโดดถีบจอเลยนะไอ้เหี้ย
ป้าจะ disappear ไปตอนไหนวะเนี่ยเห็น เราเป็นคนตามป้าแทนแล้วมาง้อ
บังทาง
ปุ๊บทะลุ
กูจะ ไม่นะป้า ป้า ป้าเดินไปได้ไงมันไปไม่ได้
รอดูหน้าร้านนี่ว่าเจ๊แกมาได้ไง
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาเคียวไงเมื่อกี้
เออเคียวเคียวใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อ๋อคานไปทางนู้นแล้ว อยู่หลังร้านนะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
อ๋อเสียงคนตีพุงเสียงเจ๊ก็เดินนั่นแหละ
เออเสียงตีพุงวะเนี่ย ไอสัตว์ใช่เลย เฮ้ย
อุ้ย อ๋อโดนโฉบ
อ๋อเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เห็นไปค่อยๆย่องไว้ก่อน
เดี๋ยว มันจะสับเท้าตรงนี้มันจะสับเท้าตรงนี้
ถึงหน้า เรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยอย่างไวเลย
เอ๊
มันจะเข้าบ้านยังไงทันวะ วิ่งเลยนะ
อย่าวิ่งนะ
ไป <coughs> วิ่งทางตรง
เหลือไว้หน่อยหนึ่งเผื่อไว้ไอ้เนี่ย ตอนใกล้ถึงไว้เผื่อไว้วิ่ง
ทันอยู่ทันอยู่ หลังมาหลังมา
เออทัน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 
ทัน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  โอ้ย
เอ้ยอุ้ย
ไอสัตว์ไม่ทันว่ะเดี๋ยวก่อนแล้วจะจบยังไงทางนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
อืม อืม
หรือว่า
เมื่อกี้ก็โดนตรงนี้
อาจจะไม่ให้วิ่ง อาจจะ บันไดปะ
บันไดหลังร้านเหรอ
เออ
แล้วมันจะมีจุดแดงๆตรงนั้นขึ้นมาทำไมวะ เดี๋ยวเราจะต้องมีเคียวมาเคาะงอกเงี้ย
เราไฟดับ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
หรือว่าร้านนี้มันตัดไฟจากการเคาะกระจก
เออวิ่งเข้าร้านงี้ไหม มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
ไปวิ่งเข้าร้าน
เนี่ย reminder hold shift to run ต้องทำอะไรสักอย่าง แต่พอเราจะวิ่งถึงบ้านปุ๊บแม่งก็ จำโบจำบะ
กดแท็บกดอะไรได้ไหม
ไม่ได้ตอนนี้แท็บกดไม่ได้ละ
บันไดอะลองไปบันไดกัน
เออแต่ตอนแรกมันปีนไม่ขึ้นนะเว้ย หรือรถคันนี้เป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่มี
เอ๊ะ
ไม่ปิดไม่ได้วะ
เอาเฮียเลย
อะไรอะ
นี่ไง แกรถ
คาคีโอเค
เจแน่เลย กลับไปที่รถนั่นแหละ
เฮ้ยวิ่งตามวิ่งอยู่ข้างหลังกูวิ่งอยู่ข้างหลังกู อ๋อให้ขึ้นรถไอ้เหี้ยกูก็วิ่งกลับบ้านเลยสัตว์ ไปแล้วจ้า
บอกให้วิ่งแค่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮียชนแม่งเลยทำไมอ่ะ
สัตว์ชนแม่งเลยอ๋อจบอย่างนี้นี่เองเซอร์ไวท์ แหมกูก็วิ่งสับเท้ากลับบ้านเลย
อืม
<sighs> โอเคจบไปแล้วนะผมเกมที่มีชื่อว่า Taken Taken นะฮะ
จะบอกน้ำเสกด้วยว่าอย่าลืมพูดตอนจบ ที่นัดกับนิมไว้
กูได้ยินละกูได้ยินละ
อ้าว
<laughs> โอเคแบบมันเป็นนักกูเรียนคำพูดก่อน <coughs> ซีทะเล อันนั้นอะไร เฮ้ยกูไม่อยากพูดเลยกูอาย มันกระดาษปาก
เร็วเร็ว
สีทะเลนะอะไร อย่าลืมเป็นไล่เสื้อน